น่าจะขาย
สวัสดีคร
ไปับวก
บ มื้อนี้พบกับลูกชายยายปูครับมื้อนี้แม่ก็เฮ็ดหน้าที่ขายของตำบักหุ่งนะครับผม เบิ่งแม่ตำบักหุ่งอันนี้น่าจะเป็นตำป่าครับ ใส่ปลาแดกลงไป โอ้สีสันน่ากินครับผม เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยนั่งพากย์ไปก็น้ำลายไหลไป ยั่วยั่วเข้ายั่วยั่วใส่เส้นบักหุ่งครับเฮ็ดขายนะครับผมอันนี้ยั่วยั่วยั่วโอ้สีสันครับผมน่ากินมากครับ เอามาแล้วครับ เบิ่งของขายครับมื้อนี้ก็สิมีไอ้หมูแดดเดียวทอดครับผม ปีกไก่ทอด โอ้เหลืองเป็นตาแซ่บครับผม ลูกค้าก็ค่อยๆทยอยเข้ามานะครับ อันนี้ก็พี่สาวครับซอยแม่ขายของครับผม เบิ่งครับมื้อนี้ก็สิมีหมูทอดครับผม กับข้าวก็สิมีอันนี้หยังนี่แกงหน่อไม้ครับ อันนี้ก็จะเป็นหมกปลาซิวครับผม หมกปลาซิวโอ้เป็นตาแซ่บครับ อันนี้ก็สิเป็นอ่อมครับอ่อมหมูครับอันนี้ อันนี้ก็สิเป็นไอ้หมกหน่อไม้ครับ แล้วก็มีหลายอย่างครับผม หลายอย่างมากมายครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นปลาหวานทอดครับ นี่พี่สาวซอยแม่ขายของครับผม